โอเค ผมก็คงจะมีแค่นี้ เผื่อมีคำถามอะไรที่ที่ยังไม่ได้อยู่ในในรายการที่ผมพูดไปก็อาจจะมีตอบให้นะฮะ
ครับครับขอบคุณครับคุณเฉลียวครับ คงเห็นภาพแล้วก็เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับหลังจากที่เรา นึกไม่ออกว่า ปากคลองตลาดในแบบใหม่จะเป็นยังไงทีนี้ผม ก่อนที่จะไปกับวิทยากรท่านอื่นผมถามนิดนึงครับคุณเฉลียวว่าในกรณีที่ เนื่องจากว่าเป็นโซนเก่าของย่าน เกาะรัตนโกสินทร์นะครับ ได้ผ่านคณะกรรมการกรุงเรียบร้อย ว่าเราจะรีโนเวทแล้วเราจะ แผนหรือว่าผังที่ออกมานี่ได้รับการ อนุมัติแล้วหรือเปล่าครับ
ในเกาะกรุงรัตนโกสินทร์คือถ้า ขั้นต้นนะฮะการพัฒนาตรงนี้ต้องผ่าน อี ไอ เอ นะครับถ้าสร้างใหม่ต้องผ่าน อี เอ เพราะนั้นก่อนจะผ่าน อี เอ ต้องผ่านเกาะกรุงรัตนโกสินทร์ก่อนเราทำ อี ไอ เอ มาตลอดนะฮะหวังว่าจะต้องผ่านเกาะกรุงแต่เกาะกรุงไม่ผ่านนะครับเพราะนั้นเกาะกรุงไม่ผ่านเขาให้ทำอะไรได้บ้างเขาบอกว่าคุณแค่ได้รีโนเวทเท่านั้นเพราะนั้นเราก็ต้องเอาโครงสร้างเดิมทั้งหมดมารีโนเวทสร้างใหม่ง่ายกว่าแต่อย่างที่บอกอะ ทำตรงนี้ต้นทุนมากกว่าประมาณห้าเท่าถึงแปดเท่าแต่ก็ต้องทำนะเรารักษาของเก่าเพื่อให้มีอายุยืนนานยาวไปอีกแต่บางโครงการที่ทำเอาของใหม่มาทำให้เหมือนเก่านะอันนั้นไม่ได้ขึ้นกับเกาะกรุงแต่ของเราขึ้นกับเกาะกรุงเพราะฉะนั้นอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องมีปรึกษาบ้างนะฮะอาจารย์อันนี้โอเคผมทำได้ไหมอันนี้ทำได้ไหมทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้รับคำแนะนำจากคณะกรรมการเกาะกรุงบางบางส่วนนะเป็นที่เป็นสถาปนิกก็ดีเป็นอะไรก็อะไรที่เราทำแล้วมันจะไม่ถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องปรึกษานะครับ
นั่นหมายถึงว่าในรูปแบบสถาปัตยกรรมอะไรพวกนี้ก็คือก็คือเป็นการเข้ามาเพื่อจะเหมือนกับบูรณะฟื้นฟูแล้วก็ทำให้คือไม่ไม่ไม่เปลี่ยนโครงสร้างเดิมใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่เปลี่ยนโครงสร้างเดิมใช้โครงสร้างเดิม
ดังนั้นครั้งที่แล้วมีเราเห็นมีภาพไม่แน่ใจเป็นภาพ perspective ว่าเป็นหนุมานพ่นน้ำหรือว่า โครงสร้างแบบริมริมแม่น้ำจะเป็นลักษณะแบบใหม่เนี่ยไม่ทราบว่าตรงนี้ ยังคงอะไรแบบนี้ไหมครับหรือว่า
เออคืออย่างนี้นะฮะไอ้ตัวหนุมานพ่นน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมันอยู่ในแนวคิดของเราเท่านั้นเอง คือเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเนื่องจากว่าปี สองพันหก กพกทมได้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลกนะครับปี สองพันแปด กทมก็ยังได้อีกนะครับปี สองพันสิบเอ็ด กทมก็ยังได้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ที่สุดในโลกมาปีที่นี้ สองพันสิบสอง ได้เป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับสามรองจากฝรั่งเศสกับลอนดอนนะครับ ซึ่งผิดกับทาง สิงคโปร์ในปี หนึ่งเก้าหกสี่ สิงคโปร์ได้เป็นเมืองท่องเที่ยวเขาสร้างเมอร์ไลออนขึ้นมานะฮะให้พ่นน้ำลงไป
อันนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็นี่เห็นอยู่
ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะว่าจะเอา certificate หรือถ้วยไปเก็บในห้องผู้ว่าไม่มีใครรู้หรอกครับว่าปีนี้เราเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลก ผมก็เลยนำเสนอทางผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพว่า มันควรจะมีอย่างนี้นะครับ แล้วที่ใกล้ๆสะพานพุทธเป็นที่ของกทมไม่ใช่ที่ผมนะควรจะสร้างมันขึ้นมา หรือถ้าเขาไม่สร้างผม ผมสร้างให้ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ขออนุญาตให้ใช้ที่นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ คนจะได้รู้ว่า ประเทศเราได้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีสุด เพราะสิงคโปร์ใครไปสิงคโปร์ต้องไปถ่ายรูปกับเมอร์ไลออน บางคนไม่รู้ด้วยทำไมต้องสร้างถ่ายรูปกับเมอร์ไลออน เพราะว่าในปี หนึ่งเก้าหกสี่ นะฮะผมยังไม่เกิดเลย ผมเกิด หนึ่งเก้าหกห้า เขา หนึ่งเก้าหกสี่ เขาได้เป็นเมืองท่องเที่ยวนะก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวมานานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมเองก็เลยบอกว่าเราน่าจะสร้างอะไรก็ได้ที่มันอยู่ใกล้ๆแม่น้ำนะฮะ เป็นสัญลักษณ์นะฮะให้รู้ว่าปี สองศูนย์ศูนย์หก ปี สองศูนย์ศูนย์แปด ปี สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง กทมได้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลกนะครับตอนนี้ผมก็บอกถ้าเราคิดอย่างนี้ริมแม่น้ำหนุมานเนี่ยพ่นน้ำลงไปในแม่น้ำยามกลางวัน แล้วกลางคืนก็พ่นละอองน้ำแล้วยิงเลเซอร์ให้หนุมานตัวนี้หาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนุมานเป็นพระเอกของของไทย เพราะมันน่าจะมีประวัติที่มีเรื่องมีราวนะฮะทุกทีอะสองทุ่มของเข้าเมอร์ไลออนพ่นเลเซอร์ไปไกลขนาดไหนแต่มันไม่มีเรื่องราวเลย แต่ของเราเนี่ยสองทุ่มมาหนุมานตัวนี้หาวเป็นดาวเป็นเดือน คนก็ต้องมาดู เพราะทุกวันนี้ตลาดใต้สะพานพุทธคนเต็มไปหมดเลย แต่ไม่มีที่เดินเลยครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่ประมาณเกือบสองไร่น่าจะเป็นที่พักผ่อน ไม่ใช่เอาคนกลุ่มหนึ่งมาเก็บค่าที่จอดรถ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าไปให้ใครบ้าง ก็รู้ในทางลับ แต่ก็ให้ไปคิดเอาเองก็แล้วกันนะฮะเอาที่มาที่ของประชาชนเสียภาษีทุกคน แต่เอาเป็นที่จอดรถของคนบางคนเพื่อจะเก็บเงินเฉยๆนะฮะ น่าจะทำสวนที่มันมีสัญลักษณ์เกิดขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมก็เลยนำเสนอผู้ว่าไปแล้ว แต่ว่า ช่วงนั้นพอดีน้ำท่วมพอดีท่านก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้สนใจเลยแล้วเพราะว่าท่านก็หมดจะหมดวาระอีกแล้ว วันที่เก้า มกราปีหน้าก็จะหมดวาระอีกแล้ว เพราะฉะนั้นไอโครงการพวกนี้เนี่ยถามว่าทำได้ไหมมันน่าจะทำแล้วมันเป็นสิ่งที่บอกบอกถึงว่าเมืองเราได้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดโลก เพราะว่าถ้าเก็บแค่ certificate เก็บกับถ้วยไว้ในห้องผู้ว่าใครก็ไม่รู้ เหมือนท่านทุกคนในนี้อาจจะไม่รู้ด้วยเอ้ยปี สองศูนย์ศูนย์หก สองศูนย์ศูนย์แปด สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง กรุงเทพได้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดให้ให้ให้ผู้เข้าร่วมเสวนาคุยแต่ว่าผมขออนุญาตถามแทนชุมชนนิดหนึ่งครับว่าเอ่อเนื่องจากคนในชุมชนค่อนข้างจะ concern หรือว่าค่อนข้างกังวลว่าเอ๊ะ ความเป็นชุมชนมันจะหายไปไหม เช่น ถ้าเกิดว่ามีการปรับปรุงให้เป็นแบบโคเวนต์ New โคเวนต์เนี่ยคือว่ามีการจัดเป็นโซนจัดเป็น เอ่อ แผงที่มีลักษณะที่ค่อนข้างจะเป็นรูปธรรมเป็นบล็อกบล็อกบล็อกชัดเจนเนี่ยครับ พ่อค้าแม่ค้าเขาจะต้องเสียค่าเช่าแผงเพิ่มขึ้นแล้วก็คนแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าเก่าเดิมเนี่ยอาจจะเจอ นักลงทุนรายใหม่ที่อาจจะเข้ามาเพื่อที่จะแสวงหาผลกำไรหรือว่านักท่องเที่ยวอาจจะมาเปิดร้านกาแฟกันมากขึ้นเหมือนตอนนี้ที่เรากำลังนิยมเรื่องเปิดกาแฟกันนะครับไอ้อย่างเงี้ยจะมีผลต่อปากคลองไหมฮะ
คือในส่วนที่เป็นร้านกาแฟหรืออะไรเงี้ยไม่มีสิทธิ์เข้าไปอยู่ในโซนของค้าผักผลไม้ดอกไม้คุณไม่มีสิทธิ์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ยังรักษาวิถีชุมชน เพราะฉะนั้นทำไมผมเปรียบเทียบไปดูว่าโคเวนเขามีพื้นที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเช่าแต่ของผมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าผู้ค้าทั้งหมดเนี่ยอยู่กับเรา แล้วนักท่องเที่ยวที่จะมาเนี่ยผมถามว่าเขาจะมาดูอะไรเขาก็จะมาดูวิถีชุมชนการค้าส่งทำไมผมต้องเอาเขาไปเดินบนระเบียงชั้นสองเพราะว่าผมไม่ต้องการให้เขามาเดินเปียกเพราะการค้าผักผลไม้ดอกไม้ต้องใช้น้ำแข็งตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นถนนทุกสายที่ผมเดินไปทางไหนก็แล้วแต่ผมจะมีท่อระบายน้ำตามไปทุกที่เหมือนกันเพื่อให้น้ำแข็งที่มันแช่ดอกดอกดอกกุหลาบดอกมะลิดาวเรืองอะไรเงี้ยลงท่อให้หมดนะครับแล้วเราก็จะใช้วิธีใช้ยางที่กรีดถนนเอ่อเอ่อที่รีดกระจกนะฮะคอยรีดน้ำลงเอานะครับเพราะนั้นเราก็จะมีคนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะครับเพราะนั้นความเป็นวิถีชุมชนผมไม่อยากให้หายไปผมให้อยู่เหมือนเดิมหมดยังอยู่เหมือนเดิมหมดเพียงแต่เราเพิ่มเพิ่มเอ่อเพิ่มคุณค่าเพิ่มการค้าขายเข้าไปแล้วคนก็มาดูนะครับอย่างที่บอกนะผมเสียดายฝรั่งที่มาเดินผ่านเราเดือนเอ่อวันหนึ่งเป็นพันคนไม่ได้ใช้จ่ายที่แม้แต่หนึ่งดอลลาร์เลยเพราะเดินผ่านแล้วก็ถ่ายรูปไปเฉยๆต้องหาทางนะฮะร้านกาแฟร้านอะไรผมเอาเฉพาะริมแม่น้ำเท่านั้นมามาพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แห่งใหม่นะครับแต่ในส่วนของในด้านในตลาดทั้งหมดเนี่ยยังรักษาเหมือนเดิมเป็นวิถีการค้าส่งเหมือนเดิมแต่เพิ่มความเป็นระเบียบความสะอาดเข้าไปนะครับ
แล้วค่าเช่าแผงจะแพงขึ้นไหมครับเพราะว่าเห็นมีข่าวว่าเอ๊ะค่าเช่าแผงจะถูกลงจะเป็นไปได้ครับเพราะว่าในฐานะที่เป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์
ครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันผมอธิบายตั้งแต่ต้นแล้วว่ามีกลุ่มคนหนึ่งซึ่งมียี่สิบแผงสามสิบแผงเอาไปเช่าช่วงต่อนี่เขาอาจจะไปเช่า แปดพัน หมื่นหนึ่งทุกวันนี้ผมก็เวทจากว่าคนเช่าเดิมเนี่ยคุณเช่าที่เท่าไหร่นะครับมือสุดท้ายที่เท่าไหร่เพราะนั้นคนที่มียี่สิบแผงสามสิบแผงตอนนี้ต้องไม่เกินสองแผงนะครับเพราะนั้นก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเขาบางอย่างซึ่งผมแลกกับเขาไปแล้วหมายถึงว่าให้เขาเลือกก่อนนะครับทั้งๆที่มันไม่ถูกเท่าไหร่แต่ต้องทำเพราะว่าจะลดจำนวนแผงแล้วการเช่าช่วงผมไม่ให้เกิดขึ้นนะครับตรงนี้ไม่ให้เกิดเพราะแม่ค้าทุกคนที่ไปเช่าช่วงเขามาเช่า เจ็ดแปดพัน นะครับ จริงๆเขาต้นทุนเขาแค่พันแปดสองพันทุกวันเราเก็บเขา สามสี่พันเขาแฮปปี้เพราะเมื่อก่อนเขา เจ็ดพัน แปดพัน อยู่นะครับทุกวันนี้ก็ยังยังอยู่ได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไอ้ความพอใจตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามเช็คเรตติ้งตลอดเวลาแม่ค้าพอใจไหมเขาอยู่ได้ไหมเขาเป็นยังไงนะฮะตรงนี้เราพยายามถามเขาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็เขาบอกว่าเดินมาถูกทางแล้วนะฮะพยายามตัดวงจรการเช่าช่วงออกไปซะแล้วแม่ค้าทุกคนจะอยู่ได้
เดี๋ยวอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมจากผมนะครับอ่าอันนี้พอเห็นภาพอย่างนี้แล้วเราก็เลยคือใน ในการเสวนาก็เลยคิดว่าเอ๊ะ แล้วแบบเนี้ยพอจะเห็นโมเดลหรือเห็นตัวอย่างไหมว่าตลาดที่อื่นก่อนหน้า ปากคลองตลาดที่กำลังจะปรับปรุงนี่นะครับหรือว่าที่ถ้าคนเดินเข้าไปก็จะเห็นมีการก่อสร้างมีโครงเหล็กมีอะไรมากขึ้นกำลังทำการปรับปรุงเนี่ยครับ ที่อื่นมีบทเรียนหรือว่ามีกรณีศึกษาที่เอามาแบ่งปันกันไหมให้เป็น เรื่องที่เราได้มาพูดคุยกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสามย่านน่าจะน่าจะให้ภาพที่ที่ใกล้เคียงกับ ร่วมสมัยนิดนึงนะครับเพราะว่า ก็ได้รับรางวัลมาหลายแห่งนะฮะจากหลายสถาบันเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญคุณทรงศรีลองให้ความคิดเห็นหรือว่าลองยกกรณีของสามย่านก่อนหน้าที่จะปรับปรุงหรือว่ามีปัญหาหรือว่ามี เรื่องเล่าที่เราอยากจะมาแบ่งปันกันเชิญครับ
ก็สวัสดีนะคะ ก็ ถามว่า บริหารตลาดสดนี่ยากไหม ยากมาก ยากจริงๆ แล้วมีความอดทนสูงสุด นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยวิถีไทยเนี่ยทำจริงแล้วเนี่ยนะคะตลาดสามย่านจริงๆต้องรื้อแหละ เพราะเนื่องจากว่าเราเราเราไม่ได้หวังผลกำไรเลย เราต้องการฟื้นฟูพื้นที่ให้มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา แต่เนื่องจากว่าวิถีไทยแล้วก็อยู่เดิมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด เอางี้ละกันที่เดิมตลาดสามย่านนี้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งเป็นเพิงเล็กๆนะคะ มีโรงถ่านมีอะไรตรงสมัยก่อนเยอะแยะไปหมดเลย แล้วเรามาพัฒนากับปี สองพันห้าร้อยแปด สองพันห้าร้อยแปด นี่ก็ยังเป็นตึกนะคะ ตึกอยู่ก็เป็นสองชั้น นะคะ พอพอสองชั้นเนี่ยก็สมัยก่อนนี้ก็เราจะให้เอกชนมาช่วยดูแล ดูแลปรากฏว่าเก็บค่าเช่าได้มั่งไม่ได้บ้างนะคะ ก็มาปรับปรุงก็คือโดยในนามของ สำนักงานการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็มาเพียงเรามาเล็งเห็นว่าเออเราต้องมีการพัฒนา นะคะ ก็มีการพัฒนาก็ปี สามสิบ แล้วก็มีการพัฒนาเกิดขึ้น ก็โดยการที่ว่าคือสมัยก่อนเนี่ยข้างล่างมันเป็นร้านค้านะคะ แล้วข้างบนเป็นที่พักอาศัย พอพักอาศัยไปด้วยแล้วก็ค้าขายไปด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อของเก่งเต็มไปหมดเลย สกปรก แมงสาบเยอะ มดเยอะ แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นแหล่งเชื้อแพร่โรคเลยนะคะ ก็มาปรับปรุงตอนปี สามสิบ ก็แบ่งเป็นชั้นก็คือว่าชั้นล่างนี่ก็เป็นตลาดสด ชั้นบนก็เป็นร้านอาหารไป ก็แบ่งโซนเป็นเป็นภาคออกไปนะคะ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ได้ผลนะคะ พอมาปี สามสิบ จนกระทั่งมันก็ตึกก็โทรม เพราะเรามีการปรับปรุงตึกรั่วบ้าง ไฟฟ้าช็อตมั่ง น้ำขังมั่ง อะไรมั่ง หลายๆรูปแบบ แต่พ่อค้าแม่ค้ากับเราก็อยู่กับเรานะคะ อยู่กับเรามานาน อยู่จนเป็นสิบยี่สิบปี เพราะเราอยู่แบบเหมือนพี่น้องอะนะคะ ก็จนกระทั่งปี แล้วมาดูก็ตึกเนี่ยรอบๆตลาดตึกๆเนี่ยก็ตึกทรุดโทรมตามกาลเวลาซึ่งมีมันห้าสิบหกสิบปีแล้วนะคะ แล้วก่อนที่เราจะสร้างตลาดเนี่ยนะคะสร้างตลาดใหม่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราจะรื้อเลยเราไม่ทำเลย ทางทางมหาวิทยาลัยก็ได้รับทางเต็กฉินมาจากสำนักพระราชวัง บอกว่าแล้วฉันจะไปซื้อของสดได้ที่ไหนล่ะ เพราะว่าที่นี่มีที่เดียวที่ตลาดสดนอกเรื่องก็อื่นๆก็วายไปหมดละมีที่นี่ที่มีชื่อเสียงที่สุด ก็เลยต้องสร้างตลาดใหม่ก็ไปอยู่ตรงจุฬาซอยเก้านะคะ ไปซอยเก้านี่ก่อนที่เราจะสร้างนี่นะคะเราต้องสอบถามคนในชุมชนก่อน รอบอาคารตลอดคนพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเราให้ประชุมหมดเลย คุณต้องการอะไร แบบไหนต้องการลักษณะแบบไหนต้องการอะไรหรือพื้นที่ตรงนี้อยากได้อะไร เราก็จะเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยก็คืออาจารย์เนี่ยก็จะมาวิเคราะห์แล้วก็มาสรุป จนกระทั่งสร้างเพราะว่าจริงๆเดิมของตลาดเราเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่ปัจจุบันนี้เป็นพื้นที่ทางยาวคือสี่ สี่ไร่นะคะพื้นที่ทางยาวแล้วแบ่งเป็นล็อกๆล็อกๆก็คือทุกมุมนะคะสมัยก่อนนี่จะเป็นตึกยาวและเป็นช่องทางเข้ามันก็จะทะเลาะกัน ว่าฉันอยู่ตรงกลางฉันเข้าลำบากเธอเอาของอย่างเงี้ยต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเราก็เลยเป็นทุกมุม และประตูเปิดกว้างเป็นสองชั้นเช่นเดิม แต่ว่าต้องมีปล่องระบายอากาศสว่างพื้นที่ทุกมุมแล้วก็แบ่งประเภทออกมาเป็นเบ็ดเตล็ดผักปลาไก่หมูเนื้อนะคะแล้วก็ของทะเลแบ่งประเภทเป็นสีชัดเจน ซึ่งก็เป็นเบ็ดเตล็ดก็เป็นสีส้ม นะคะผักก็สีเขียวไก่ก็สีสีเหลืองแล้วก็หมูก็เป็นสีแดง แล้วก็ ทะเลก็เป็นสีฟ้าแบ่งโซนออกมาซึ่งก็เดินง่ายพื้นที่กว้างพื้นที่สูงแล้วพื้นที่ทุกทุกทุกแผงเนี่ยนะคะเราจะกำหนดว่าถ้าเผื่อเป็นพวกประเภทสัตว์สัตว์นะคะอย่างสมมติว่าไก่ปลาหมูนี่จะต้องเป็นสแตนเลสหมดทุกอย่างนะคะฉะนั้นพอจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกคนก็ happy แต่เราต้องบอกก่อนนะว่าถ้าคุณมาอยู่ตลาดใหม่เนี่ยนะเราต้องบอกว่าของแพงนะ คือของขึ้นนะเพราะว่าเราต้องปรับปรุงพื้นที่เนี่ย ตอนนั้นเราก่อสร้างประมาณเจ็ดสิบห้าล้านบาท ก่อสร้างตลาด ระบบทุกระบบบ่อบำบัดน้ำเสียน้ำดีดับเพลิง ระบบไฟทุกอย่างห้องน้ำห้องน้ำทำใหม่หมดเลย ทุกอย่างตอนแรกห้องน้ำไม่พอเราขยายอีกแล้วเราก็ไปขยายเป็นเป็นห้องน้ำคนพิการด้วยสำหรับวีลแชร์ที่เข้ามา ซึ่งขณะนี้นะคะก็ทุกคนก็โอเคค้าขายได้ไหมดูดีไหม ดูดีก็ไม่มีใครบ่นบ่นธรรมดาก็คือเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าขณะนี้วิถีทางเนี้ยมันเปลี่ยนไปเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้สมัยก่อนไม่มีตู้เย็นใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้ทุกบ้านมีตู้เย็นขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ คนมาซื้อส่วนมากศุกร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์แล้วเฉพาะเทศกาลนี่นะคะคนเยอะมาก เยอะมากจนกระทั่งเราต้องจัดระเบียบอะไรต่างๆแล้วก็เว้นมา ซึ่งของสดมาทุกวันขายทุกวันของทุกวันไม่มีการค้างนะคะ และแล้วก็หมูปลาต่างๆทุกอย่างนี่นะคะเราต้องสด มีปลอดสารพิษมีอะไรอะไรทุกอย่างมีตั้งแต่เขาเรียกว่าสากกระเบือยันเรือรบอะค่ะทุกอย่างเลยต้องขายต้องมี ดังนั้นเนี่ยถามว่าสามย่านพออยู่ได้ไหมก็พออยู่ได้วิถีอยู่ได้แต่เราก็มันมีปัญหาเรื่องที่จอดรถเนื่องจากพื้นที่เราจอดรถน้อยมีแค่หนึ่งร้อยยี่สิบคันเท่านั้นเองแต่ว่าเราก็ขยายพื้นที่ไปจามจุรีเก้านะคะมันก็มีแปดร้อยคัน แล้วก็วิถีถามวิถี มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่าเนื่องจากขณะนี้เราทำส่ง วันจันทร์ถึงวันพฤหัสถึงวันศุกร์เนี่ยส่วนมากเราจะทำส่งหรือว่าหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าฝากซื้อของกันเอาเธอฝากร้านโน้นร้านนี้แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ไปส่ง มีมีมีรถรถเครื่องไปส่ง ซึ่งซึ่งจริงๆตอนนี้เราอนุรักษ์แล้วเราก็ทำถูกทางแล้วนะคะเพื่อที่ให้ตลาดสามย่านให้ตลาดวิถีไทยเราอยู่ได้ แล้วเราคนไทย ต้องกินของสดนะคะไม่ใช่แบบของของฟรีซของอะไรต่างๆไม่ใช่กินได้ทุกวันของสดทุกวันของใหม่ของอะไรต่างๆไปเนี่ยนะคะไม่แพ้เยาวราชเยาวราชบางทีเนี่ยยังยังไม่พอเลยเราต้องมาซื้อที่นี่นะคะอันนี้คือคือความเป็นมาของตลาดสามย่านตลาดสามย่านก็คือเป็นเป็นเป็นช่วงหนึ่งจุดหมายความว่าของจุฬานี่เขาเรียกเขาเรียกเอ่อทางทางทางมหาลัยก็เรียกตีสามย่านใช่ไหมคุณชายคุณชายธรรมศาสตร์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือเป็นนิกเนมไปแล้วก็พื้นที่เราก็ว่างที่โล่งเนี่ยเราก็จะจัดให้เป็นการรับน้องด้วย นะคะชั้นสองพื้นที่กว้างค่ะ มีอะไรสงสัยถามไหมคะ
ผมผมผมอยากคุยนิดนึงครับว่าคือสามย่านเนี่ยดูเหมือนว่าเป็นย่านไฮโซมากเลยเพราะว่าผมไปดูใหม่ผมจำแทบไม่ได้ว่าเอ๊ะตลาดสามย่านเดิมที่เคยไปนั่งกินสเต็กหรือว่าตลาดสดบรรยากาศไงตอนนี้มันกลายเป็นว่าดูเป็นเหมือนกับตึก อาคารใหม่ไงครับเอ่อทีนี้เนี่ยถ้าเราจะมามองว่าถ้าอย่างปากคลองอย่างว่าพ่อค้าแม่ค้าว่าชุมชนอะไรเงี้ยมันคนละบรรยากาศกันอย่างเงี้ยนะครับไม่ทราบว่าเอ่อถ้าเกิดว่าจะให้แนะนำกับทางปากคลองว่าเอ๊ะถ้าเกิดจะปรับปรุงแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีผลไหมหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าสามย่านเดิมมีการเปลี่ยนมือหรือว่าเปลี่ยน
ไม่มีเลยค่ะ
ช่วงบ้างไหมครับ
ตลาดสามย่านไม่มีการเช่าช่วง ไม่มีเจ้าพ่อเจ้าแม่ มีคนนี้ให้ใหญ่ที่สุด <laughs> คนนี้ใหญ่ที่สุดนะคนอื่นไม่มีใครใหญ่แล้ว เพราะเราเราต้องมีกฎเหล็กค่ะ
แล้วตอน
คือกฎที่ว่าก็คืออย่างนี้ ป้ายราคาข้างบนที่คุณขายเนี่ย คุณต้องเป็นชื่อที่คุณขาย คือจะมีรูปขายอยู่ข้างบน มีร้านค้ามีเลขที่แผง มีโทรศัพท์ ให้ถ้าเผื่อมีปัญหาโทรแจ้งได้ มีรูปหน้าคนขาย ขายกับคนคนที่นั่งต้องหน้าเหมือนกัน
อ๋อ
ถ้าไม่หน้าเหมือนกันแสดงว่าผิดประเภท
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
มีกฎเหล็กอย่างนั้นเลย
ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าถ้าเผื่อผิดเนี่ยเราก็ขอเชิญเลย แต่ว่าเราต้องอารมณ์อร่วยนะ คือคุยคุยด้วยกันวาจา ก็คือครั้งหนึ่งออกหนังสือเตือน ครั้งที่สอง ครั้งที่สามยกเลิกเลยค่ะ ยกเลิก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือเราเราต้องคือแบบว่า เราแต่แม่ค้าที่นี่อยู่กันเป็นสิบยี่สิบปีสามสิบปีนะ คืออยู่จนกระทั่งตั้งแต่พ่อจนลูกอะนะคะ และค้าขายเนี่ยเขาก็มีต่อเนื่องกัน แล้วก็เป็นเพื่อนบ้านกันที่ว่าคุยกัน สามารถซื้อของให้กันและกันได้ คือซินเซียกัน ก็สมมติว่าซื้อเต้าหู้มั่ง ซื้อถั่วงอกมั่ง ซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวมั่งใช่ไหม ซื้อปลา ซื้อปลาทู ซื้ออะไรเงี้ย คือบางทีเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นขายส่งไปแล้ว เพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้ก็มีคนที่จับเนี่ยมาซื้อแล้วก็ จ้างมอเตอร์ไซค์ไปไปไปส่ง อย่างอย่างแถวสีลมก็เช่นเดียวกันนะคะ บางคนเขาไปซื้อที่อื่น โอ้โห ซื้อใช้ไม่ได้เลย บางคนเขาบอกไปซื้อที่คลองเตยก็ใช้ไม่ได้ แต่พอมาซื้อที่เนี่ยเพราะว่าเราต้องตกแต่ง สินค้าทุกอย่างนี้เราตกแต่ง เราไม่ได้ซื้ออะไรที่มาจากเข่งเลยนะ เราต้องซื้อที่ตกแต่งมาแล้ว แล้วยังตกแต่งอีกทีนึง แล้วถึงจะทำ ที่เรียกว่าหั่นปั๊บผัดกระทะได้เลย มันเป็นอย่างนั้นนะคะ
อย่างนั้นหมายถึงว่าราคาของ สินค้าที่ตลาดสามย่านก็อาจจะสูงกว่าที่อื่นหรือเปล่า
ค่อนข้างสูงค่ะ เพราะว่า เพราะว่าบอกได้เลยว่าที่เนี่ย เอ่อ เป็นระดับที่ว่า เอ่อ เอ่อ ระดับไฮโซ ที่ไฮโซเขาเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าต่าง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 นอกเมืองมาซื้อหมดเลย อย่างคนในหมู่บ้านเงี้ย อย่างท้องหล่อเงี้ย เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นมาซื้อแล้วนะ เดี๋ยวนี้เป็นที่ท่องเที่ยวไปแล้วนะ โรงแรมนะ อะไรมาซื้ออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือเราต้องคัดเกรด เพราะสมัยก่อนเราเคยขายกองนะ กองขายกองห้าบาทสิบบาท เดี๋ยวนี้ขายไม่ได้แล้ว เพราะไม่มีคนมาซื้อ เพราะว่ากองนี่เขาบอกว่า มัน มัน มันไม่ใช่สินค้าที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแบ่งเกรด ของเลยต้องคัดสรร
อย่างนี้หมายความอย่างนี้หมายความว่า หาบเร่แผงลอยนี่หมดสิทธิ์ใช่ไหมครับสำหรับสามย่านเนี่ยแทบจะ
ไม่ไม่ค่ะกฎเหล็กห้ามเข้าค่ะ
นะฮะ
เพราะว่าเข้ามาแล้วเนี่ยปัญหาเยอะ ปัญหามาก็คือหมายความว่าก็มาแย่งกันขาย ยกเว้นผ่านแต่เราก็กฎเหล็กว่า คือจัดระเบียบจราจรเนี่ย การจัดระเบียบจราจรนี่ก็สำคัญนะคะ ไม่ใช่อยู่ๆคุณว่าเลือกใครจะเข้าเข้าไม่ใช่ เราเข้ามาเนี่ย แต่เราเก็บค่าที่จอดรถถูกมาก ชั่วโมงสิบบาทเท่านั้นเอง ชั่วโมงสิบห้านาทีนี้ฟรี ชั่วโมงต่อไปก็คือในภายในหนึ่งชั่วโมง ก็แค่สิบบาท เพื่อที่มีการจัดระเบียบ ให้ไม่ค้าไม่ค้าไม่งั้นถ้าผูกกับคุณลองดูไม่จัดระเบียบสิ ก็ชกต่อยกันยิงกันยิงกันปุ้งเปี้ยงกันตายหมดแล้วแต่เยอะแต่ปัจจุบันที่เราจัดเนี่ยเพื่อที่ให้เขาอยู่ในระเบียบให้คนที่มาช่วยเข็นให้มีการรองรับอันนี้แล้วก็ที่ตลาดสามย่านก็มีรถเข็นให้ด้วยนะคะ ให้สำหรับว่าเออเนี่ยชอบมากตรงที่ว่าคนหนุ่มสาวพาคนแก่มาซื้อของในตลาด ยิ้มมากเลยเอาเอาอาม่าก็ถือไปเข็นไปแล้วก็ชี้ชี้ชี้ลูกหนังก็ยิ้ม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 แล้วก็มาเนี่ยคือเขามีความสุขอะค่ะความสุขของคนแก่ที่มาซื้อของ แล้วก็เดินสะดวกแล้วไม่เปียกนะคะจะเปียกก็คือตอนโซนพวกพวกของทะเลเท่านั้นเองนอกนั้นเราพยายามเพราะว่าเราล้างตลาดทุกวัน ล้างแล้วก็ล้างตลาดประจำเดือนนะคะนอกนั้นก็ประจำปีเราต้องล้างอีกใช่ไหมคะที่ทำและกำจัดหนูมดแมลงสาบทุกเดือนเราต้องทำเรายอมลงทุนแล้วครั้นั้นก่อนนั้นคือเราก็รับผิดชอบต่อสังคมก็คือหนึ่งเราต้องมีการ ทำห้องบ่อบำบัดน้ำเสีย แล้วที่ทำออกมานี่นะไขมันต้องตักทุกวันนะคะกรองนะคะแล้วก็ต้องมีสูบปฏิกูลทุกสามเดือน เราต้องสูบเลยต้องไม่ให้มีกลิ่นนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องเรื่องท่อระบายน้ำนี่สำคัญมาก ถ้าไม่ล้างนี่นะโอ้โหมาแล้วคุณคุณหนูที่ไม่เชิญมาเนี่ยมาเลย แต่เราพยายามที่จะ ล้างพยายามแล้วก็น้ำยาอะไรต่างๆพยายามให้ นะคะสิ่งพยายามทำไม่ใช่ว่าดีที่สุดแต่ว่าพยายามให้ดีที่สุดในสิ่งที่คิดว่าที่คนมานะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างเพราะว่าต่อขนาดนี้เป็นเป็นศูนย์เรียนรู้ไปแล้ว ศูนย์เรียนรู้ก็คือเราจะเอาเอาผักหรือพวกพวกหัวอะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยเรามาเป็นผลิตไบโอดีเซลแทนที่ขยะเนี่ยของกทมเนี่ยวันหนึ่งแปดตันแปดแปดลูกบาศก์เมตรก็คือถังคอนเทนเนอร์หนึ่งอะ แทนที่เรามาอีกเครื่องหนึ่งคือคงว่าเราผักเยอะแล้วก็ผักพวกนี้เอามาทำเป็นผลิตไบโอดีเซล ก็คือเครื่องที่ทำที่ย่อยของเสียนะคะ นะคะก็คือเราก็จะได้แก๊สหนึ่งหรือว่าเราจะเอาแก๊สนี่ไปทำไฟฟ้าก็ได้ นะแล้วสองก็คือเราจะได้น้ำน้ำชีวภาพสามได้ปุ๋ยอีกนะสามอย่างซึ่งซึ่งจริงๆเนี่ยเออถามว่าลงทุนเราลงทุน ประมาณคือตอนนั้นเอ่อทางกระทรวงพลังงานให้เราทำเนี่ยก็ให้มาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆวงเงินนี่นะคะเครื่องนี้ตกล้านสาม นะคะทางทางทางกระทรวงพลังงานนึกถึงเห็นว่าผลประโยชน์ว่าแทนที่เราจะเอาผักไปทิ้งที่ของกทมที่ไปที่ต่างๆเนี่ยโอ้โหมัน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 ใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็มาผลิตตรงนี้ซะ มันก็ได้ประโยชน์นะคะซึ่งขณะนี้นะคะลุ่มแม่น้ำโขงห้าประเทศเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ของเรา มาเรียนรู้เพราะอะไรเพราะต้องการที่จะมาให้เรานะช่วยไปทำให้เขาประเทศเขามีความเจริญ วันนั้นวันนั้นของของทางสิงคโปร์เขาก็มาดู เขาก็ชอบมากเลยเพราะของเขาไม่มี นะคะเราก็พยายามพยายามให้เขามาก็มาเรียนรู้กทมก็มาดูแล้วก็มาดูเรื่องตาชั่งด้วย ตาชั่งเนี่ยนะคะที่นี่เราก็เราก็ต้องพูดเราก็ต้อง ยอมรับเลยว่าแม่ค้านี่เราไม่โกงนะคะแต่เราต้องมีการตรวจตาชั่งทุกสามเดือนหรือหกเดือน ของกระทรวงพาณิชย์ค่ะ มาตรวจแล้วก็มีป้ายตารับรองด้วย นะคะแล้วก็มีกระทรวงพาณิชย์เขาก็กระทรวงพาณิชย์เขาก็จะเข้ามาเล่นเกมก็คือแม่ค้านี่เที่ยงตรงปะ อ่าสามขีดห้าขีดอ่ามาก็ให้รางวัลซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องตรวจสอบแล้วนั่นเองตรวจสอบกิโลคุณตรงเปล่าคุณเอามาชั่งเนี่ยจริงหรือเปล่าอันนั้นคือกุศโลบายของกระทรวงพาณิชย์ที่ที่ให้พ่อค้าแม่ค้ามีความซื่อสัตย์ ค่ะ